ค่ะคุณผู้ชมทางจังหวัดแพร่ได้ร่วมหารือรับฟังปัญหาประชาชนจากผู้นำท้องถิ่นและลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยยากไร้ในอำเภอหนองม่วงไข่ค่ะ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ค่ะนำคณะเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยและกิ่งกาชาดอำเภอหนองม่วงไข่และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยด้อยโอกาสและยากไร้สองรายด้วยกันนะคะพร้อมกับมอบเครื่องบริโภคมอบเงินช่วยเหลือดำรงชีพเบื้องต้นแก่นายสำริดแดงแสนผู้พิการทางการเคลื่อนไหวป่วยติดเตียงอยู่ที่หมู่ที่หกตำบลหนองม่วงไข่อำเภอหนองม่วงไข่ค่ะซึ่งทางเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ได้มอบถุงยังชีพผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้ป่วยติดเตียงและเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้เดินทางไปยังหมู่ที่สามตำบลทุ่งแค้วอำเภอหนองม่วงไข่ค่ะไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของเด็กชายธีรวัฒน์อายุสามปีนะคะเป็นผู้พิการแต่กำเนิดป่วยติดเตียงเนื่องจากโรคหัวใจโตค่ะโรคหัวโตนะคะขออภัยค่ะโดยเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ก็ได้มอบถุงยังชีพและเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในการดำรงชีพค่ะ
ค่ะซึ่งในโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ก็ได้ประชุมหารือรับฟังปัญหาความต้องการจากนายอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอหนองม่วงไข่นะคะปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะบริเวณศาลาประชาคมอำเภอหนองม่วงไข่เพื่อที่จะนำปัญหาไปสู่การแก้ไขร่วมกันได้นะคะ